เก็บ
ไลฟ์ครับไลฟ์ครับอ่ะไลฟ์เลย
สแกนหน้า ไม่ให้น้องอาร์มไม่เหรอ
ไลฟ์แล้วไลฟ์แล้วเปิดแล้ว
ไม่ก็เอาไว้ที่บางไง
เออก็ไลฟ์ไปดีเหี้ย
ไวเลยอะครับ
เป็นควยอะไรอะครับ
เปิดแล้วนะ
เราทำอะไร
ไม่ผมจะดูเวลา
เฮ้ยผมเปิด TikTok แล้วนะ
เออเปิดต่อ ตายแล้วครับ
มีคนขำว่า ใครเข้ามาแล้วฝากกดจิ้มหน้าจอวนกันไปก่อนเลยนะครับ สถานที่ตรงนี้บอกก่อนเลยว่าน่ากลัวแล้วก็ดูดันมาก
เฮ้ยยูทูบคนขึ้นเฉย
อุ้ย มาแล้วมาแล้ว 20 คนแล้ว
จริงเหรอ
เออ
ตอนนี้ครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีช่องทาง YouTube ด้วยนะฮะ
แชร์ไปนะ
ยูทูบ
อ๋อเดี๋ยวรออาทิตย์ต็อกเกอร์กันนะทุกคน
YouTube แชร์ไปนะอุ้ย 177แล้ว
อุ้ยยังเดือด อ่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดจิ้มหน้าจอวนกันไปกดแชร์ตามเพื่อนมาใครอยากให้ติดตามกับกดแชร์
ครับผม นี่ไง
อุ้ยเชี่
อุ้ย
นี่ไง
ยอย่างลั่น
เฮ้ยนี่กูเพิ่งเริ่มมึงก็เอาเลยเหรอ
นี่ไง
อีหยังกะ
อ่ะสวัสดีครับผม
พอแล้ว
แล้วเสียงยังเหมือนเลยเนี่ย
เย้ TikTok แม่งวนอยู่ในหัวเนี่ยยัดเข้
อาจจะนี่อาจจะนี่อาจจะนี่กระโตะ
TikTok จิ้มหัวใจไปครับทุกคนแชร์ไปแชร์ไปแชร์ไป
หลุดแน่
ทาง YouTube แชร์ให้เราหน่อยนะ200ท่าน
กดจิ้มหน้าจอไปกันก่อนครับคืนนี้เดือดแน่นอนกับสถานที่ตรงนี้ไม่ได้มานานบอกก่อนเลยไม่ได้มาโคตรนานนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อน
เฮ้ยพี่มันเอาแล้ว
ลิงลิงเอ้ย
มันเอาแล้ว
ลิงเอ้ย
ดื้อจัดดื้อจัด
ไอ้กอนมึงปีนี้
มือแบบนี้
วันนี้กูว่ากูฮาอีกแล้วเนี่ย กูรั่วอีกแล้ว แชร์ไปทุกคนแชร์ให้พวกเราหน่อยนะครับ <laughs> เย้
เฮ้ยหลุด
กูรู้ว่าตอนนี้พวกมึงเตรียมขำกันเลยเพราะว่ามีม TikTok แม่งเยอะมากกูได้เตรียมไว้หมดแล้ว มึงรอเลยนะครับทุกคนอ่ะกดจิ้มหน้าจอวนกันไปก่อนตอนนี้ไลฟ์กันอยู่5ช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok 4ช่องทางแล้วก็ YouTube 1ช่องทางสามารถเลือกรับชมได้เลยว่าจะเป็นช่องทางไหนนะครับ
ใช่
วันนี้วันอาทิตย์ก็คือวันหยุดพรุ่งนี้หลายๆคนน่าจะแบบว่าไปโรงเรียนไปทำงานก็
ครับ
ครับ
คืนนี้ดูกันให้เต็มที่เต็มอิ่มไม่เยอะครับจบ ดึกสุดก็
ครับผม
3-4 ทุ่มนะครับประมาณนี้
ใช่
ครับ
ก่อนอื่นเลยเข้ามาแล้วกดแชร์คนละ1แชร์ใครอยากให้ติดตามกลับเดี๋ยวผมติดตามกลับแน่นอนขอคนละ1แชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วให้ผมได้รู้ด้วยนะ แล้วก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่21เดือนพฤษภาคม2666นะครับเวลาเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
เวลา 1 ทุ่ม 35 นาทีเป็นไลฟ์สดล่าท้าผี
ครับ
ไม่ได้มีเจตนาแอบแฝงแต่อย่างใดนะครับ
ครับ
เห็นผีเห็นไปพร้อมๆกันได้ยินเสียงอะไรแปลกๆก็ได้ยินไปพร้อมๆกันเพราะนี่คือไลฟ์สดนะฮะอ่ะเข้ามาแล้วกดจิ้มหน้าจอกันไปก่อน
ใช่
ครับ
ผมบอกก่อนนะประวัติสามารถฟังได้ในเพจเพราะว่าในช่องทาง TikTok ไม่สามารถเล่าประวัติที่นี่ได้
รุนแรงนะรุนแรง
มันรุนแรงนะครับเดี๋ยวโดนแบนเดี๋ยวโดนบินยังไงก็ใครที่ดูอยู่ทีมงานที่ดูอยู่TikTok ที่ดูอยู่นะครับผมไลฟ์สดล่าท้าผีนะจ๊ะ
อ่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาก่อน
ก่อนที่น้องโนอาจะเดินเข้าไปนะฮะขอทุกช่องทางเลยนะขอส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้น้องโนอากับน้องกรแล้วก็พี่บางตอด้วยนะ
ครับผม
ครับผม
ครับผมนะ
อ้าวนี่ไงมาแล้ว
อุ้ย
ของพี่โนหัวใจ
ขอบคุณขอบคุณมากๆขอบคุณส่งมาเลย
ธนู
ตอนนี้ส่งมาเลย
ส่งได้อ้าวมาอีกดอกหนึ่งครับผมของพี่โน
อ้าวมาแล้วนะครับผมมาแล้ว
เฮ้ยยังไงล่ะเฮ้ย
เฮ้ย ยินดีต้อนรับพี่สิทธิ์โมดิฟายนะครับผม
ขอบคุณมากครับผมนะเราจะโมรถมึงทุกคนเลยครับผม
โอ้โหอันนี้เป็นไอ้นี่ไม้พิเศษไม้แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับผมวิงการเดียมเลวิโอซ่าเสียงอะไรวะ
ไม้ ไม้ไผ่
เฮ้ย
ผีแหละฝนตก อุ้ย ผีแหละสบายใจได้
เหี้ยแล้วทางเข้าบ้านอยู่ไหนวะเนี่ยเหี้ยเข้ทุกคน
เสียงมันเลยเหรอ
ดูดิทางเข้าบ้านไม่รู้อยู่รูไหนเลย
บอกก่อนนะมาถึงปุ๊บไลฟ์เลยนะ
ใช่
ไม่มีการสำรวจหรือว่าไม่มีการมาเคลียร์อะไรแต่อย่างใดนะเพราะว่า
ใช่จ้ะ
แม่งรกมาก
ใช่ นะเราไม่รู้ว่าด้านในจะมีอะไรอยู่ด้วยก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับผม
ไม่ได้มา
ใช่
วันนี้หลักๆมี3เพจ
กับ
มีผมมีพี่สิทธิ์แล้วก็มี
ตอกตาผี
ตอราผีนะครับผมเดี๋ยว
รู้เรื่อง
แค่3เพจไม่นานไม่ดึกทุกคน
ใช่
ใช่
ดูอยู่แล้วแหละ
ไม่เกิน 4 ทุ่มอ่ะ4
ครับ
นี่ไป
ทุ่มแหละ
โอ้ย
เชี่ยลม
อุ้ย
อ่ะขอคอมเมนต์หนึ่งครับพี่ตอนนี้ทุกช่องทางนะพิมพ์มาคำเดียวเลยเงาครับผม
ว่า เอาแล้ว
เหงา
วันนี้มากันน้อยด้วยนะ
ทุกช่องทางเห็นเงานะตอนนี้
เฮ้ยแต่ตอนนี้ลมมาแปลกๆว่ะ
เงาอีกแล้ว
เออ
ใช่พี่
เชี่ยลมแรงว่ะ
ไอ้เหี้ยนั่งตั้งสักพักแล้วไม่เห็นมีลมอะไรเลย
ใช่
นั่นน่ะสิ
อ่ะโทรกดหัวใจไป
ไป
อุ้ย
เฮ้ยอะไร
เอาแล้วเป็น
อะไร
ไอ้เหี้ยส่งได้ยินเสียงเลยอะ
เรื่อง
เสียงข้างบน
นี่ต้องพี่ต้องก้มๆนิดนึงนี่อุ้ยดูหน้าต่างดิอุ้ย
โอ้ยเหี้ยหน้าต่างอย่างหลอน
อุ้ย
เหี้ยแล้วดูลมดิ
ตอนแรกผมคิดว่าชุดขาว
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไป
ต้องทำหน้าด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> จบจัด
ต้องถ่ายหน้าด้วย
ผีก็ผีเหรอวะ
เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจว่าด้านในจะเป็นยังไงบ้าง
ไป
เพราะว่าบ้านหลังเนี้ยคนละแวกเนี้ยเขาจะรู้ดีเรื่องประวัติเรื่องความน่ากลัวนะฮะมากี่รอบก็มีของไหว้ของเส้นตลอดเลย
ไป
พร้อมกันหรือยัง
วันนี้ข้างบนจะมี
พร้อมแพม
โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มสำรวจกันเลยดีกว่าตอนนี้ประมาณ 1 ทุ่มครึ่งเราจะประเดิมในการท้าทายลบหลู่นะครับแต่ในเพจจะรุนแรงกว่านะ
อ่า ใช่
พยายามไปติดตามเพจให้ดีนะครับผมนะอ่ะโอเคพร้อมแล้ว
ไป
ทีมงานออกครับผม
เดี๋ยววันนี้ให้พี่สุด
ไม่โนอาแล้วเราเข้ากันยังไงวะ
โมดิฟาย นะครับ
กูรู้ไอ้เหี้ยกูยังไม่เห็นทางเข้าเลยไหน
นู่นนู่นนู่น นู่นนู่น
อ๋อ โอเคกูก็เล็งหาทางเข้า
อ่ะพี่สิทธิ์ระวังตัวด้วยนะครับผมอ่ะเชิญครับ
ได้ครับ
ฮะ ไปดิไปดิ
อ่ะเดี๋ยวให้พี่สิทธิ์บอ ไปครับ ไปกดจิ้มหน้าจอเอาวอลไปแล้วพี่นี่เช็ควอลได้เลยนี่
เอาวอลไปแล้วใช่ไหม
ไปจ้ะไปจ้ะทุกคนแชร์ให้พวกเรา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ทาง TikTok กดหัวใจไปครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทาง YouTube แชร์ได้แชร์ให้หน่อยนะ ฝากกด sub กันด้วยนะครับทาง YouTube
ใส่พิน ไม่ต้องตกใจ
อะไรอะ
กูเองอ๋อกูเคยมารอบนึงแล้วกูพันรอบบ้านเลย
จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยผมพันแม่ง10 กว่ารอบอะสายสิญจน์แม่งโคตรเยอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยแล้วกูเดินรอบบ้านอะอะไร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 
อะไรอะไร <laughs>
เดี๋ยว
เฮ้ย
มึงไม่ต้องพูดกูรู้เลย
อะไรวะอะไรวะ
เอางี้นะ
กูไม่รู้อยู่คนเดียวตอนเนี้ย
พวงมาไล่
ผม แล้ว
จริง
แล้ว
มัน
เฮ้ยเออ ไอ้เชี่ย
ได้กลิ่นปะ
กลิ่นอย่างลั่น
พวงมาลัยแบบว่าเวลาขับรถติดไฟแดงสี่แยกอะพี่แล้วเราซื้อพวงมาลัยอะกลิ่นนี้เลย
กลิ่นดอกไอ้นี่ปะวะเขาเรียกอะไรไอ้
ดอกมะลิ
เออ
ดอกมะลิ
ไอ้พวกดอกจำปีดอกมะลิดอกอะไรนะ
เฮ้ย
ไอ้
จริงจริง
กลิ่นเฮ้ยกลิ่นลั่นจัด
เฮ้ย กลิ่นลั่นมากอะ
พี่ลองเดินเข้าไป
ไอ้เหี้ยกลิ่นโคตรลั่นเลย
ไอ้สัตว์หลังมึงไอ้เหี้ยมาเป็นดอก
เฮ้ยใช่เหรอใช่ดอกนี้เหรอ
ใช่
จริงเหรอไม่ใช่โนอา
ไม่ใช่
เออว่ะไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่
นี่พี่ลองเดินเข้าไปในบ้านดิ
กลิ่นอย่างลั่น
ไม่ใช่ปะ
อ่ะระหว่างนี้นะผมใครส่งของขวัญใครส่งอะไรมาไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครไม่ได้ขอบคุณใครขออภัยมา
ขออภัยว่าใช่
ผมขอบคุณล่วงหน้าก่อนเลยแล้วกันสำหรับใครที่ส่งของขวัญนะครับเพราะว่าการเดินเนี่ยคอมเมนต์จะรันเยอะมากเอาเป็นว่าผมขอบคุณทุกคนเลยนะครับ
ใช่
YouTube ด้วย TikTok ด้วยขอบพระคุณมาก
ไป
ไป
ลุยทุกคน กูว่าแล้วไอ้คำนี้น่าจะทั้งคืนแหละ
เพลงที่เดี๋ยวพี่ไปคอนเสิร์ตนะพี่ร้องเพลงนี้ด้วยนะโอเคป่ะพี่เป็นเพลงเปิดวงพี่นะ
เฮ้ยกลิ่นแม่งลั่นจัดจริง
วิกลิ่นโคตรชัดอ่ะ
กลิ่นแม่งลั่นทุกคน
ผมไม่สบายอยู่ได้กลิ่นอ่ะ
ดวงวิญญาณผีสัมภเวสีทุกตนนะไม่ว่าจะอยู่ในบ้านนอกบ้านบริเวณไหนก็ได้ในประเทศไทยเนี่ยกูให้มึงรวมตัวกันมาหลอกกูเลย
รวมมันเลย
มึงมาเป็นแบบ
อเวนเจอร์อะไอสัตว์แก๊งอเวนจี้
มึงรวมมาเอ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เสียงอะไร
ถ้ามีใครส่งของขวัญนะครับนะเดี๋ยวจะให้ไม่กรก็ไม่โนเต้นทุกครั้งที่ส่งของขวัญนะครับ
เอาเรื่อง
ต้องขึ้นหน้าจอนะไม่เอากูลงกูหลาบอะไรพวกนี้นะ
ไอเพลงนี้นั่นน่ะไอที่แม่งชอบนอนอยู่แล้วก็
เออ
ไอ้เหี้ยว่าเดี๋ยวมารัวแน่นอนไม่ต้องเดินล่าผีแล้ว
อะไรมึงเฮ้ยอะไร
ไอ้กอน อะไรวะน่ะอะไร มันมีเหมือนอักษรเขมรด้วย
ใช่เหรออีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะฟัง
พี่ลองแปลดิ พี่ลองแปลดิผมอยากฟัง ไม่รู้ว่าอ่าน
อันนี้ห้องใต้บันไดนะครับทุกคน พี่บางคนถือกล้องไม่เคยมานะต้องบอก
ใช่ไม่เคยครั้งแรกจ้า
แล้วก็น้องกรเนี่ยแค่ครั้งเดียวผมเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วนะหลายหลายครั้งแล้วไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์แดงอะไรอย่างเงี้ยที่ผมคอสเพลย์แหละนะ นี่
แชร์ให้พวกเราหน่อยทุกคนแชร์ให้พวกเราหน่อย โอ้ยเชื่อบ้านอย่างหลอน
เฮ้ย เชื่อเนี่ย ไอ้เหี้ย
เอาเรื่อง
ผ้าสามซี่
สามสี
ขาดไหม
เฮ้ย
แม่งมีสีเดียวดิ
เชี่ย
แล้วกูเหมือนมาด้วยประเด็น
เชี่ยบ้านอย่างหลอนทุกคน
อุ้ยนี่
อะไรอ่ะ
ต้องกลัวพี่เจอนี่แล้ว เราต้องทำพิธีเว้ย เราทำพิธีในสไตล์ของเราต้องบอกก่อน
รู้เรื่อง
ผมจะสะกดวิญญาณให้แม่งอยู่ในบ้านนี้แหละมึงไม่ไปผุดไปเกิดใช่ไหม
เออ
กูก็จะสะกดวิญญาณกูจะเดินเหี้ย
ต้องอย่าง
กูก็จะสะกดวิญญาณมึงไปจองจำอยู่ที่นี่เลย
จองจำ
เออ ไม่อยากไปเกิดดีนัก
ไป
เชี่ยบ้านหลอนจัด
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อยากอะ
เชี่ย
เดี๋ยว หากว่าเรากำลังสบายจงตบมือกัน
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้เหี้ยมันเริ่มไม่หนุกแล้วนัว
แล้วนึงนะ
ใครตบมือใครตบมือ
เดี๋ยว
ไม่รู้พี่มันมีเสียงบ้านสะเทือนอะ
ผมคิดออกแล้วพี่ต้องอันนี้
อะไร
หากเรากำลังจะตายจงปรบมือพัน
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยก่อน
โอ้ยสัตว์
ไอ้เชี่ย
เอางี้ดีกว่าเอาดีๆเอาแบบว่าเป็นส่วนเลยอะ
เป็นทางการ
หากว่าเรากำลังสบายตบมือกัน
หากเรา
หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเพื่อไว้ทุกสิ่งบัวเราเองให้เราเหมือนกัน
ไอ้ชะ
พี่ เขาสื่อสาร
เชี่ย
ถึงพวกเราได้เว้ยพี่พอเมื่อไหร่จังหวะที่ผมร้องอ่ะมันจะมีเสียง
ที่บอกว่าใครตบมือบังมึงตบหรือเปล่าบังมึงตบ
โอ้โห
ไม่ใช่
พี่ไม่มีมือจะให้ทำอะไรแล้วตอนเนี้ย ใครอ่ะ
ไหนบังมึงลองเอามือขึ้นมาว่าตบมือเดียวที่ดังปะวะ
ตบมือขั้นเดียวมันก็ดัง
ตบมือข้างเดียว
ไม่มีอะไรเลยพี่ทำอะไรไม่ได้เลยจับกล้องสองมือด้วยเอ
งั้นยิงกลางบ้านเลย เฮ้ย้
ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแค่อะไร
ไอ้เหี้ย
ได้อันนู้นทิ้งอันนี้เลย
มาม่า
เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยเดินเลยเฉย
มา
ที่รายการผีสัตว์อุ้ย
อะไรเนี่ย
ไอ้นี่ไง
อุ้ย
เฮ้ย
แคนนอน พี่สิบแคนนอนร่วง
ของแพงเลยนะเนี่ย
แคนแปลว่าสามารถ not แปลว่าไม่
เนี่ยข้างบนมีใครมันร่วงมาจากไหน
ไม่สามารถ
ใช่
ไม่สามารถล่วงลงมาได้
มันร่วงลงมาได้ไงไม่รู้เหมือนกันว่ะพี่แคนนอนนะพี่แคนแปลว่าสามารถ not แปลว่า
เอ้ย
เอ้ย
เชี่ยทุกคนขออภัยในเสียงการเสียงดังของผมเนาะ
เดี๋ยว
มันอยู่ใกล้กล้อง
หรือไม่สามารถอยู่
ไม่สามารถ กูก็ไปเรื่อยเอ้ยอะไรอ่ะโอ้กูรู้แล้ว นี่ไง
กระเป๋ารถเมล์ <laughs> เย้ย
แปะบัตรรอตาย โอ้โห พี่แสดงว่าวิญญาณที่เนี่ยน่าจะเคยทำเกี่ยวกับรถเมล์มาก่อนเนี่ยพี่ลองดูครับ อ่ะไปไหนตรงไหน
แยกดาวอังคารครับผม
แยกดาวคา8 16 บาทนะมาต่อสาย ที่ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
เล่นอะไรกันไอ้เหี้ยบ้าน
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
ผีไม่ใช่รถเมล์
เฮ้ยข้างบน
เสียงอะไรข้างบนอ่ะ เชื่อเขาบางเขาจะไปลงสี่แยกดาวพลูโตเปล่า โอ้ยเหี้ย
ไปเล่นมันไง
หากว่าเรากำลังสบายจะตบมือกัน
เอาเรื่องเอาเรื่องข้างบน
ข้างบนข้างบนข้างบน
หรืออาแปะ
ข้างบน
สื่อสารโนพี่
ข้างบนข้างบน
มีอาแปะ อาแปะเหรอพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกได้ยังไง
เฮ้ย เนี่ย
อีหยังวะ เนี่ย
เสียงมาจากข้างบน
ข้างบนน่ะใครก่อน
เออเสียงจากข้างบนทุกคน
เดี๋ยวกูวางก่อนพี่โอ้โห
เอาเรื่องเอาหลาวตึงจัด
เสื้อใครเนี่ย
เจอกูเดี๋ยวก่อนมีใครอยู่ข้างบนไหมครับ
ข้างบน
ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะ
ถ้ามี บอกมีนะ โอ้ยเหี้ย
ข้างบนต้องมีอะไร
งั้นขึ้นไปดูเลยดีกว่าจะได้เคลียร์
ปะ
ลูกเพจทัวร์ชั้นหนึ่งก่อนไหมอยากดูรากไซว่ะ
เออว่ะเดี๋ยวพาไปชั้นหนึ่งก่อนดูรอบบ้านก่อน
ปะ เอาไปดูหลังบ้านทั้งนั้นอะ
เดี๋ยวรอ
เรียบร้อย
มีธุระกับสายสิญจน์แล้วแหละ
หลังบ้านเป็นอะไรอะโนอา
หลังบ้าน
ครัวเหรอ
นี่นี่
เฮ้ยเฮีย
โอ
เฮ้ย
เย้
้ย
อะไรอะ
เอาเรื่องเอาราว
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เฮียดูดิ
โอ้ทำไม ต้นไม้โอ้โห
พิสิทธิ์ลากไซส์แม่งเต็มเลย
ลากสายเฉย
บังชอบเลยอย่างเงี้ย
เหี้ย
ใสใส
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เสียงมาจากข้างในเสียงมาจากข้างในจ้ะ
ใคร เราเพิ่งเดิน
เสียงมาจากข้างในจ้ะ
เฮ้ยโถให้หมดทั้งหลังเลย
เฮ้ย เสียงรอบเลยโนอาตอนเนี้ย
อะไรล่ะ
เสียงรอบเลย
นะครับทางเข้าทางออกมีทางเดียวนะครับคือหน้าบ้านนะ
ใช่ครับทางเข้าทางออกมีทางเดียว เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังเพราะว่าด้านหลังมันห้องเยอะอะไร
ไม่ตอน
นี่เดี๋ยว
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย ตัวอะไรมันกระยึกขา
มันมีเสียงแบบอู้ย
เฮ้ยเสียงเหมือนคนลากขา
เฮ้ยเดี๋ยว
เดินลากขาป่ะ
เรายังไม่ได้เดินไปไหนเลยนะ
ใช่
ใน YouTube ทุกคนใน
เสียงเหมือน
TikTok ผมยังไม่ได้ขยับเขยื้อนไปไหนเลยนะ
เสียง ชุดขาวไป
เฮ้ยชุดขาวเงาขาวตรงไหนพี่
ชุดขาว ชุดขาวไหนวะ
พี่ลองดูเลย
มีอะไรกินเต็มหมดเลย
ทุกคน คือมันเหมือนมีคนเดินอยู่รอบๆเราตอนนี้
คนละจึกอะ
อะ
คนละแหวก
เฮ้ย
ว่า
คนรู้บอกว่าอยากอยู่ข้างในค่ะ
อ้าวคนดู
คนละแหวกไหมล่ะ
โอ้โหแล้วแม่งแบบว่าแน่นเปี้ย
โอ้โหช่วยต้องนี่
คิวเยอะจัดอะ
ครับระวังงูนะครับไม่แหวก
เนี่ยไอคิวเขียวเนี่ย
โอ้ย ไม่ประเด็นคือมันติดกล้องกูหมดเลยตอนนี้ เนี่ย
บังมาได้ปะ
มึงดูดิ
โอ้โห
<laughs> เอ้ยอย่าเพิ่งดึงอย่าเพิ่งดึงเดี๋ยวโทรศัพท์ร่วงแป๊บนึงแป๊บนึงโนอาไป
นี่เออ
มาค่อยๆมาระวังระวังงู นี่ครับโซนด้านหลัง เป็นห้องพัก เดี๋ยวมีอยู่ห้องนึงพี่เข้ามานี่เลย
ชุดขาวผมยาว
เดินทะลุหลังนี้เลยเหรอ
โนอาชุดขาวผมยาวเต็ม
ไม่กลัวเหรอ
TikTok เลย
กลัวพี่
ชุดขาวผมยาวเต็ม TikTok เลย
ตรงไหนครับ
เฮ้ยถ้าวันนี้คนดูถึงหมื่นนะเดี๋ยวจะให้บางเคี้ยวใบโพ
บ้า มันเป็นสิ่งที่ฉัน
แหมบัง
นี่มาดู
ใบท่อมก็เคี้ยวมาแล้ว
บ้าใครจะไปเคยขมก็ขม
ค้างเหรอ
ประวัติข้างหลังมีคนงานตุยนะครับมีคนงาน
ทำไมชุดขาวเยอะเลยวะ
เออ
ตุยในห้องนะ
ทุกช่องเลย TikTok อ่ะ
พี่
เฮ้ย
พี่คอมเมนต์ชุดขาวเต็มเลยว่ะ
เอ้ย
ของจริงนะดูทรงขอจิ้มหน้าจอให้ครบล้านได้ไหมทุกคนครบล้านไปทุกช่องเลย
ใช่
ใน YouTube ก็
จริงครับของจริงครับ
เออทำไมทุกคนเห็นชุดขาวอ่ะ ชุดขาวผมยาว
อันนู้มามีเมนนายตะตุงตุงตะตุงตุงจีนจีนจีนนา
สะตุงตัว สะตุงตัว
อาจมาจีนยาจินมันก็เลยจุงตุง
เอ้ย
อุ้ยโน
เว
ไม่ใช่ฉันนะฉันถือกล้องอยู่สองมือ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับฉันเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงอะไรวะหลายรอบแล้วตรงเนี้ย
มันคืออะไรอ่ะ
ตอนนี้คอมเมนต์100%พิมพ์คำว่าเงา
เออทำไมทุกคนพิมพ์มาโอ้โหโคตรลั่นเลยคอมเมนต์ ทุกคนผมไม่เห็นน่ะ อะไรวะ เฮ้ย
บังมันจึ้งมาก
ตอนนี้ขึ้นแฮชแท็กนะครับขึ้นแฮชแท็กเรียบร้อยติดเทรนด์อันดับหนึ่งครับ
<laughs>
เหี้ยของจริงแล้วว่ะพี่
เฮ้ยมันเข้ามาไหว้กันเหรอ ทำไมมีธูปมีจุดธูปด้วย
ถูกอ่ะ
เฮ้ยมีป่ะ
บังมีแก๊กป่ะ
ว่า มี
มีแก๊กแก๊กป่ะ
มีจ้ะ
ทูบอย่างใหญ่อะ
เจอถูกเจอถูก
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลย
ไป
เฮ้ยพี่สิใครเขามาไหว้ในห้องนี้วะพี่ดูดิ
บุยบุย เอ้ย
โอ้ย
เชี่ย
เรื่องด้วยนะครับ
ติดยัง
นี่โอ้ยเยี่ยม
ยังไม่ติดที
อะไรเต็มไปหมดเลยทุกคน
ติดแล้ว
ไหว้แล้วมีคนมาวนแล้วถูกด้วยนะครับ
บ้า
โอ้โห
แต่
ทูบอย่างบิ๊กอะ
คนตุยเป็นคนงานตุย
บิ๊กมากๆไม่เป็นทูบไม่เป็น
เฮ้ยแล้ว TikTok ไม่เป็นไรเหรอ จริงเหรอ
ถ้าเป็นแม่งก็ไม่รู้จะทำไงละ อ่ะอันนี้แบบว่าขอแบบไม่เล่นจริงจังนะครับทุกคน
แต่ฉันเคยโดนนะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมเอ้ยต้องไอ้กรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวขอถอยหน่อย
บทนั้นเลย
ถอยเลยถอยเลย
ค้างไหม TikTok ค้างไหม
ไม่ค้างจ้ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
แต่ชุดขาวเนี่ยลั่นมาก
ไปเหนือซะแล้ว
ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสวิเศษอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปีติอิ ขอเชิญวิญญาณสัมภเวสี ที่สิงสถิตณสถานที่แห่งนี้จงออกมาปรากฏร่างปรากฏกาย
เออ
ให้กูได้เห็นหน่อย
เฮ้ย มา
อะไร
สั่นเลย
ไม่ผมเพาะไง
บ้าไม่มันไม่สะเทือน
เอ้ยอ่ะส่งรางวัลนะครับใครให้รางวัลนะครับเดี๋ยวจะใกรกับพี่โนอาเต้นโชว์ผีนะครับ
เออเอาสิ
จัดไปโอ้
ไอ้พี่บอกมึง
โห
ไม่ได้ทำ
แล้ว พี่บอกมึงแล้วพี่บอกมึงแล้ว
โต๊ะขยับ
เทโพเทโพ
เทโพ
พี่บอกมึง
เทโพ เทโพอินขยับ
เออใช่ใช่เฮีย เฮ้ย
พี่บอกแล้วของจริง
เฮ้ยมี หิ้งนี่ว่ะ
เฮ้ยมีหิงมีหิง
ของจริงเดือดจัด
นี่ดีกว่าก่อน โอ้โหไอสัตว์
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ย
โอ้โหเยอะตกใจโอ้โห
โนอาโนอาเดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นนะ มีคอมเมนต์บอกว่า ชุดขาวหลังโนอาเมื่อกี้
โอ้โหมึงเห็นแบบว่าเห็นมโนหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้ชี้ เออทุกคนเห็นจริงเหรอ
นี่มานี่พี่บัง
บังบังบัง
ว่า
บังเข้าไปก่อนเลย
ผีตานีอยากมีส่วนร่วม
เอาเรื่อง
อารมณ์ประมาณว่าเขาทำอะไรกันวะ
ยังมีบทบาทเฉย
อารมณ์ประมาณว่าเขาทำอะไรกัน
เออ
ยังมีบทบาทเฉย
เฮีย พี่สิทธิ์ดูใบต้นกล้วยดิพี่แม่งใบเดียวอยู่ดีๆแหวกเข้ามาอุ้ยมียันใช่ปะ
เออเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่วะ
เฮ้ยไม่ใช่
ถ้าดวงวิญญาณของวสีอยู่ในห้องพักคนงานนะพยายามทำอะไรก็ได้ให้เราได้รู้ได้สื่อสารได้รับรู้การมาของพวกกูกูบอกเลยกูไม่กลัวมึงหรอก
เฮ้ย
ไอ้
สามารถเดินเข้าไปถ่ายได้นะครับ แต่ที่ได้รู้มาข้างหลังมีแต่ดงต้นกล้วยตานีครับ
ไอ้เชี่ย้
เอาแล วกล้วยตานี
ปลายหวีเหี่ยว
ปลายหวีเหี่ยว
นะ
เหี่ยวหวีไปหิ้วหวีมา
ไอ้
ไอ้กอน
โอเค
ถ้วยเส้นของ นี่
เฮ้ย ทำไมเขาต้องเส้นเลยพี่
ไม่รู้
เขาไม่มีตังค์จ่ายไงเขาเลยต้อง
ตอนแรกนึกว่างู นะครับตอนนี้เราอยู่ในห้องที่เป็นห้องพักคนงานเก่านี่แหละแต่ผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์เนี่ยไปรอฟังในเพจโนอาทีเดียวนะครับอ่ะ
ใช่ ประวัติ
เดี๋ยวลองอุ้ย
ได้ยินใช่ป่ะได้ยินใช่ป่ะ ไอ้เชี่ย เฮ้ย
มันมีอะไรเคลื่อนไหว
เออ
ตอนนี้ผมอยู่อุ้ย
ได้ยินใช่ป่ะ
เสียงอีหยังครับ
เสียงอะไรวะ
ทุกคนมันมีเสียงแต่เราไม่รู้เสียงอะไร
แป๊บนึงนะพี่ตอนนี้มันเหมือนมีเสียงอะไรที่มันแปลกๆ
ดูก่อนเผื่อแม่งว่าอยู่
ตอนนี้พยายามให้เงียบที่สุด
ใช่
มันมีเสียงหมา จิ้งจก
จิ้งจกทักแล้วหนึ่ง ชุดขาวในช่อง
เป็นช่วงเวลาที่คนงานเขาตุยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขา
เดี๋ยวนะ ทุกคนครับผมไม่รู้ว่าคนที่คอมเมนต์ว่าชุดขาวในช่องคือในนี้ใช่ไหม
ทำกิจวัตร ของไสยศาสตร์ ในช่วงที่เขาตุยหรือเปล่านะครับ
เริ่มคันแล้ว
เฮ้ยเชี่ย
อุ้ย เฮ้ย ใครอะ
ใครนัวเห็นใครวะ
ใคร
ไอ้เหี้ยมาพร้อมเสียงเลยพี่ใครเข้ามาป่ะมีใครเข้ามาป่ะ
เฮียมันเห็นใครมันเอ้ยระวัง เฮียเห็นใครกันวะ
ช็อกเลย
นอนครับ เพราะว่าพื้นดินเต็มไปด้วยเศษกระจกเศษอะไรถ้าเดิน
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
เข้าไปต้องมีเสียงแน่
นัว มีใครไปโดนโต๊ะไหม
ไม่มี
ไม่มี
เอาเชี่ยแล้วมันล่วงมาได้ไงอะ
เฮ้ย
เฮ้ยช็อกโปรโมชั่นมาว่ะ
อ้าวเชี่ยแล้วมาตรงนี้ มานี่ ถ้าใกล้2 ทุ่มแล้วบอกเลยนะพี่
6 นาทีครับ6 นาที
เอางี้เดี๋ยวเราสำรวจในบ้านดีกว่าเพราะว่าด้านในไม่รู้ว่าค้างหรือเปล่าใครเห็นอะไรเงาชุดขาวใช่ไหมได้จัดให้
อ่า ใช่ ไม่ใช่
ดวงวิญญาณผีสัมภเวสีวันนี้อยากโดนหลอกปักธูปแบบว่าหัวทิ่มเลยอุ๊ย
เอาเรื่องหมาเห่าเลยนะวะ หมาเห็นอะไรวะ
ตัด TikTok Thailand ระงับวิดีโอที่มึงดูเดี๋ยวนี้เลย
แม่งอยู่วนอยู่ในหัวแล้วพี่ตอนนี้
อุ้ยอุ้ย
อะไร
เสียงอะไรอ่ะ เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ต่อหน้าต่อตาเลย
ต่อหน้าต่อตาพี่เลยใช่ปะ
ใช่
เฮ้ยทำไมมีคนคอมเมนต์เต็มเลยวะ
เออ ก็ถึงบอกว่าชุดขาวเนี่ยที่ทุกเพจเห็นหมดเลยมีแต่เราสามคน
ชุดขาวไม่ว่าจะเป็นชุดขาวชุดดำชุดแดงชุดเหลืองชุดส้มชุดชมพูชุดเขียวชุดฟ้าชุดน้ำตาลชุดเสิร์ฟ นะ
<laughs> ทุกชุด
ได้หมดเลย ไม่กลัวหรอก
มึงจะมาแบบเลนโทก็ได้
เออผีก็อยู่ส่วนผี อุ้ย
เอ้ย นั่นไงนั่นไง
สายเคเบิล
พี่โนตอนนี้ลูกเพจพิมพ์ไม่หยุดนะครับเป็น10 นาทีแล้วที่พิมพ์คำว่าชุดขาวชุดขาวชุดขาว
เออทุกคน พวกผมไม่เห็นกันเลย
ที่เอาจริงๆว่า
ทำไมทุกคนเห็นกันหมดเลยอะ
มันแปลกมากตรงที่ว่าทำไมทุกช่องทางพิมพ์คำเดียวกันหมด
ใช่
ถ้ามันมีคนแค่คนคอมเมนต์แค่หนึ่งคนหรือสองคนอ่ะเออว่าไปอย่างที่นี่แม่งทุกช่องทางเลย หรือเขาอยากให้เราขึ้นข้างบนวะ
รอทางเพจไหม
ลองดู
รอทางเพจไหม
ก่อนก็ได้เราลองดูแป๊บนึง
โอเค ทุกคนครับ ถ้า2 ทุ่ม standby เพจโนอากันนะ
เฮ้ยเหี้ย
standby เพจโนอานะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะอะไรเห็นอะไรกัน
เชี่ยข้างบนกลิ่น
โอ้โห
ไม่ใช่ทูบนี้นะ
เชี่ย
ใช่ปะ
ใช่กลิ่นลั่นจัด
เจ๊
ตอนเราเข้าบ้านก็กลิ่นดอกไม้
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมีการชนด้วยวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยข้างบนพี่ลองส่องข้างบน แล้ว
ไอ้สัตว์เมื่อกี้ตอนหันกล้องไปมีหน้าคนจากห้องน้ำเฮ้ย
ไอ้
พี่
ใคร
เชี่ย
เฮ้ย ได้ยินเสียงปะ
เสียงลั่นจัด
นี่
เสียงลั่นจัด
พี่ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยไอ้กองขึ้นไป
เฮ้ย ห้องไหนวะ
กองขึ้นไป
เฮ้ย เชี่ยเนี่ย
โอ้ยโนอา
เฮ้ยมันมีเสียงไหมเนี่ยตรงเนี้ย
เชี่ยข้างบนหลอนกว่าเดิมอีก
โอ้ยลง
อะไรเชี่ยลมแรงจัด
เฮ้ยไอ้สัตว์ข้างหลังมีกระจก
โอ้มึงกล้าเดินเข้าไปได้ยังไง
เฮ้ย
ยังไม่ทันเล่าประวัติเลยเตรียมตัวลง
ได้เลยพี่เข้ามาดูแบบโอ้ยเข้าไปดูใกล้ๆดิพี่
ไป
เชี่ย
เจอกระจกบานใหญ่จ้า
นั่งกันสามคนอุ้ย
เฮ้ย
ยก
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยอ่ะไอ้ นั่งส่องกระจกกันดิปิดไฟก่อนปิดไฟ
อ่ะ เป็นไม่ได้ต้องยืนวะ
นี่ขยับเข้ามาใกล้ๆเลย พี่
ได้โอเค
โอ้โหห้องนอนหรือคุกเนี่ย
หรือว่า
เขาแต่งบ้านแบบนี้วะ
อ้าย อย่าวิ่งกันนะเว้ย มืดนะ
เชี่ย เสียงอะไรวะ
เออเสียงมันลั่นมากเลยนะ
มีอะไรปะ มีอะไรกระจกปะ เฮ้ย แต่ผมยืนหลังพี่บังดีวะ
ฉันพยายามเพ่งอยู่เนี่ย
อ่ะขยับไปใกล้ๆพี่ขยับมันจะบังเห็นไหมเห็นมึงพวกมึงเห็นเครื่องปะพวกหลายเครื่องมากนะ โอเคนะตอนนี้ผมยืนอยู่ข้างหลังนะครับ เนี่ยเสียงเหมือนแมงมีคนขนเหี้ยอะไรเลยวะ
เออ ใช่
เฮ้ย
เอ้ยอะไร
กล่องขยับ
ขยับได้ไง เฮ้ยผ้าอะไรวะ
เฮ้ย
เสียงแม่งลั่นจริง
ไม่ลงก่อนลงก่อนลงก่อนทุกคนพิมพ์บอกหมดเลยว่าแม่งมีตรงหน้าต่างหลังกระจกเพียบเลย
เดี๋ยวนะพี่ชุดขาวที่เอ้ย
เฮ้ย ระวัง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 วิ่งระวัง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ไปตามในเพจ
มีเพจดีกว่า
ทุกคนครับ standby เพจโนอาทุกช่องทางเฮ้ย เชี่ยไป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 
มาพี่กำลังออกไป
standby เพจโนอานะครับทุกคนทุกช่องทางเลยนะ
โอเคทุกคน standby เพจโนอาครับเพจโนอาครับ
ทุกคนไป standby มาเลย
เอ้ย ไปโนอาออกก่อน
ช่องเดียวดีกว่า
ออกก่อนออกก่อน
ช่องเดียว
standby เพจโนอานะทุกคน standby เพจโนอานะครับ พิมพ์ภาษาไทยเลยโนอา เออ
แล้วข้างบนแม่งมีเขาเรียกผ้าดิบเว้ยพี่ผ้าดิบอันนั่นแหละ เฉยเลยเอ้ย อ่ะทุกคนไปเพจโนอาเลยเดี๋ยวทยอยช่วยกันส่ง ไปเลยครับ ขอหน้าเพจนะจ้า
เนี่ยโทรศัพท์พี่
เปิดนะไปครับเพจโนอาครับตอนนี้เปิดไลน์แล้ว เร็วๆเพจโนอาแล้วครับ นี่มีคอมเมนต์เต็มเลยว่ะขนาดถือออกแยกออกมายังมีเลยโนอาใช่ครับในเฟซครับอ่ะ นี่ฮะมีก็มีเครื่องวะช่วยกัน นั่นนะนี่ครับ
นี่นะทุกคน
ขอหน้าเพจไปเลยครับด่วนๆเลย
จะเอานี้ออกเลย
เพราะว่าเนี่ยหลายเครื่องมากๆหลายเครื่อง
ดึงพี่ต้องดึง ชั้นล่างต้องดึง
ไปเลยครับเร็วๆ1,800แล้วไปเร็วๆย้ายไปด่วนๆเลยครับย้ายไปด่วนๆเลย
โอเคไป ทุกช่องทางย้ายเลยครับ
เออไป
เอา YouTube ย้ายไป
นี่ครับเพจโนอาครับ ไปเลยครับย้ายไปเลยด่วนๆเลย
ช่อง
ฝากติดตามด้วย
ช่อง